แต่ว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะครับวันนี้ก็เลยนี่ครับ นมเปรี้ยวครับผม นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมเอามาเป็นตัวเชื่อมนะครับ มันหมูน้ำแดงครับ โดนครับผม โดน ปลาสร้อยครับผมโอ้โหตัวสวย โดนครับ งานเข้ากินอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวก็โดนครับผมตะเพียนตะเพียน ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี กันช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมครับผม ก็ไม่ได้มาตกอยู่ วันกว่าเลยนะครับก็ตั้งแต่คลิปตอนเช้านั้นก็ ตอนเย็นไม่ได้มานะครับก็เมื่อวานนี้มาช่วงเย็น ก็มาจนเย็นแล้วครับห้าโมงครึ่งไปแล้ว ก็มาขยับบาร์ครับผมน้ำท่วม น้ำขึ้นมาอีกเป็นเมตรเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีพวก นานาก็มานั่งตกกันนะครับว่าไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับปลา ตรงนี้ก็มีคนมานั่งนะครับบาร์ บาร์ข้างล่างนนท่วมไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ มาขยับบาร์เอากันนะครับผม เอ่อ ปลากินเหยื่อยากครับเมื่อวานนี้มานั่งคุยนั่ง ตกแป๊บเดียวนะครับตะปองนี่ ก็วันนี้ก็ยังใช้เป็น เหยื่อสูตรเดิมอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตกกันดูนะครับว่าช่วงเช้าวันนี้ ดูแล้วลมแรงครับ ก็เตรียมมาสองแผ่นครับผมวันนี้ก็เอาชิงลิ้วมาด้วยเห็นว่าน้ำท่วมขึ้นมาก็ เดี๋ยวลองเอาลิ้วลง ตกข้างๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะโอเคครับผมไป เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ อาจจะขยับขึ้นมาสักน้อยนะครับ ไป ลุยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ สามชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็เหยื่อก็ยังเป็นสูตรเหยื่อหมานตะปองที่เคยทำไว้ให้ดูในคลิปก่อนนะครับ ก็เช้านี้เอามาเจ็ดขีดครับผม แต่ว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยนี่ครับ นมเปรี้ยวครับผม นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมเอามาเป็นตัวเชื่อมนะครับ มันหมูน้ำแดงครับยังใช้เหมือนเดิมครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะผสมเหยื่อแล้วก็ทำการตกกันเลยนะครับ ว่าช่วงเช้านี้ ปลาจะกินหรือไม่นะครับ ก็ เมื่อวานนี้ก็มานั่งแล้ว <laughs> ไม่กินนะครับโอเค คนตกปลาก็ไม่ค่อยได้กันสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้ ก็ ใช้หมดเลยนะครับผม ตอนนี้เพิ่งหกโมงกว่าๆนะครับ มาเช้าหน่อย ก็ฝากนะครับนานานักตกปลา ที่นี่ก็กรุณาเก็บขยะกลับกันด้วยครับผม กินแล้วเก็บนะครับ เอามาแล้วก็เก็บครับผม นมเปรี้ยวครับ ตามลงไปเลย ค่อยๆผสมนะครับ ใส่เครื่องกรองดูก่อน เพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มครับผม เกือบหมดกล่องเลย <laughs> น่าจะหมดกล่อง โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าอยากได้เหนียวๆกว่านี้เดี๋ยวจะ เอาน้ำผสมเอานะครับ มาครับผม ก็ชุดแรกเราจะ ใช้เป็นคันสิบฟุตนะครับ โอเค ก็ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ก็ทั้งสวิงทั้งขันใหญ่ <laughs> เอาติดมาตลอดเลยครับผม ตั้งแต่พลาดวันนั้นนะครับ ไปครับลุย อ่าชุดที่สองครับผมลงเลยครับผม อ่าชุดที่สาม ลงครับ ต่อเนื่อง โอเคครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับทั้งทั้งสามชุดสามคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า เหยื่อนมเปรี้ยว กับ น้ำที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะทำให้ปลากินเร็วหรือไม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมผลงานกันนะครับโอ้ยแต่ขึ้นใกล้ๆนี่ พุ่มเลย ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์นะครับแนะนำมานะครับผม โดนครับผม มาลุ้นกันครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไรนะครับ ปลา สร้อยครับ ยังเป็นปลาสร้อยเยอะนะครับที่เขาเข้ากินเยอะเราเร็วๆเนี่ยช่วงนี้ แรงมากครับตัวนี้นี่ <laughs> โอเค มันหมูเต็มปากเลยครับนมเปรี้ยวทำงานครับผม เต็มแรกแหกมาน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  ก็ลมนะครับเรามองส่วนลมเข้าไปใน ตาลายนะครับเพราะว่าคลื่นน้ำมันปะทะ กับทัศนวิสัยในการมองเห็นเรานะครับผม โดนครับผม ชุดแรกนะครับแต้มที่สองนี่ ยังเป็น ปลาสร้อยเหมือนเดิมครับ โอ้โห ต่อ โดนต่อเต็มๆ ดึงคันนวดเลย ไม่ทันวะ ก็ถือว่าเข้ากิน ช้าแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ยาก ยากอย่างที่เขาว่ากันจริงๆครับผมวันนี้ ก็นั่งไปพักใหญ่ๆก็มีมากระตุกกระตุกก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงไปแล้วนะครับผม ก็แผ่นสองก็น่าจะไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าลมไม่ ลมไม่สงบเลย หน้าดินนี่ก็เข้ากินอยู่ มากระตุกคันตึกตึกก็ ออกก็หายนะครับผมวันนี้นี่ โดน ดึงคันนวดเลย ปลาสร้อยครับผมโอ้โหตัวสวย วันบึกเลยครับตัวนี้ <laughs> กินแรงครับผม มันหมูครับ เอาละสายมาก็เริ่มเข้าแล้วครับผม <laughs> ติงเลี้ยวนะครับ โดนครับผม ปลาสร้อยครับโอ้โห พอเอาสิ่งเลี้ยวลง กินซะงั้นนะครับหน้าดิน อิจฉาอิจฉาละสิ มาน่าจะได้ลงแล้วนะครับ ทดสอบทดสอบ คันนี้เอาอีกแล้ว ทุ่นหาย หน้าดีก็กิน โอ้โห ทัน ปลานิลปลานิล นิลไซส์เล็กครับผม อู้ กำลังเกี่ยวเหยื่อ ปลา จิกเลี้ยวก็กินโอ้ยตายวุ่นวาย เอา โนนเอาอีกโอ้ อืม อยู่ <laughs> แมวแมวอืมเก็บไปก่อน ค่อยได้ด้วยอ่ะ อืม ฮ่าฮ่าสิกเหลียวก็โดนครับผมตะเพียนตะเพียน โอ้ยตกไอ้ทุน มันวะ <laughs> พุ่งปัด อืม โดนวะ อุ้ยไปแล้ว ทันครับผมเกือบไม่ทัน เบาๆอ่ะ
ให้ขาออกมา
ทัน นี่ไงติดมาเยอะนี่ มาอีกหนึ่งตัวนะครับโอเค เดี๋ยวจะปองตะ
เอ้ยนนท์ไม่ย้อนนี่นะ
ต่อ
ติดอีกแก
โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวตะปองก็จะเก็บอุปกรณ์กลับก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่เก็บอุปกรณ์ก็จะขอตัวกลับก่อน จะทิ้งไว้ให้แม่บ้านนะครับผม ก็ผลงานก็พอกลอมแกลมนะครับเช้านี้ ถ้าว่าไม่กินก็ กินอยู่นะครับผมแต่ก็ห่างๆ ก็ได้พอได้อยู่ครับผม <laughs> ใช้เวลาไป <laughs> เป็นเกือบสองชั่วโมงเลย เอาครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ หมวกน้องคาเวียร์ครับผม <laughs> หมวกตกปลาให้ลง